เด็กเด็กเขาไปภาวนาอยู่โรงยาวนูมันมีคนไปหลอกหลอนเขาสงสัยพระเนี่เราจะไปกันหรือ,อยังไงอ่ะอันชาวบ้านนี่คงกัไม่มีใครมาหลอกหลอนอย่างนั้นมันต้องคนอยู่ในวัดเนี่ย ผีหลอกไม่มีแน่คนนี้นะมันหลอกคนอนะ่ะอันนี้ก็อันหนึ่งนะถ้าเราจับได้แล้วต้องลงโทษหนักเลยทีเดียวจะบอกให้เนะี่จะไม่ให้อยู่ด้วยซ้ำเลย จะว่าเป็นความผิดเบาๆไม่ได้นะคันลงไปอย่างนั้นแล้วเนี่มันมีจิตปฏิพัทธ์กลับมาสุกรามโดยตรงเลยมันจึงไปถ้าไม่มีจิตปฏิพัทธ์อย่างนั้นมันไม่ไปกันหรอกท้องสองวรนให้ดีนะคุณเลย็ดี มันนำความเสื่อมเสียมาให้แก่วัดวาอารามไม่ใช่น้อยนะเราต้องพิจารณาถึงความเสื่อมที่ไม่ใช่จะเสียแต่ตัวคนเดียวนะเสียหมดทั้งหมู่เลยถ้าเรื่องมันปรากฏขึ้นนะ่ะ ใครก็ไม่อยากมาแล้ววะนี่มาแล้วถกรังแกอเงี่ยแต่ถ้าใครไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วก็แล้วไปแต่ถ้าใครทำเนี่ยรู้ตัวแล้วร,รีบตั้งออนระวังถ้าหากว่าจับได้ในการต่อไปแล้วก็ มีหวังไม่ได้อยู่กับหลวงปู่นะจะบอกให้อันนีนะ้บางวัดที่เพื่อนไปรับบ็ชชีมันเป็นอย่างนี้แหละ เรามันต้องรู้ว่าท,ทางความเสื่อมทางความเจริญเนี่ยต้องเรียนรู้ที่ถ้าว่ายังจะใฝ่ฝันเรื่องพวนั้นอยู่แล้วจะมาบวชบอกแล้วหรือว่าบวชมาแล้วทนไม่ไหวลาสึกเดียวนี้ก็ได้เราไม่ห้ามเลย ถ้าใครยังพอใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่แล้วต้องสำรวมตนให้ดีความมุ่งหมายนะการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ทุกคนพึ่งตัวเองให้ได้ อย่าไปคิดพึ่งแต่ผู้อื่นเป็นอยู่หมายความว่าไปคว้าให้แต่ผู้อื่นตักเตือนตอนเราไม่เตือนตอนไม่สอนทนทําไปตามหน้าของกิเลสอย่างนี้เรียกว่าคนไม่คิดพึ่งตัวเองทำมาพึ่งตัวเองนะที่นึง หมายถึงเราเอาความดีเป็นที่พึ่งนะเขาบอกอย่างนั้นอย่าไปเอาความชั่วมาเป็นที่พึ่งเราเคยพูดให้ฟังอยู่แต่ครัง้งพุทธเจ้านะแต่ทีแรกสำนักนาวิชุนีก็อยู่ห่างไกลจากวัดพระสงฆ์ อันต่อมานี่พวกอันธพานมันไปเกิดเป็นรังแกน้ามุทุนีเข้าพระศาสาราจึงได้ทรงรับสั่งให้พระเจ้าประสิทธิโกศนให้ย้ายสำนักนามสทุนีเข้ามาอยู่ใกล้กันกับภิษุสงฆ์ดังนั้นวัดของนามุทุนีจึงอยู่ใกล้กันเลย ทเทตแดนติดต่อกันเลยดังนั้นในองให้นางพิษุนีนั้นมาฟังโอวาทของพิษุส,สองทุกวันคงหมายเอานางพิษุนีที่ยังไม่บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษนั่นแหละบวชมาใหม่นางพิษุนีที่เป็นอรหัตอรหันโสดาจติกา อนาคาแล้วคงไม่เกี่ยวเพราถึงมีระเบียบมีธรรมเนียมอย่างนั้นมาเนี่ยเราก็เอาระเบียบอันนั้นมาใช้กันตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอำนวยการมามีอะไรเราจึงมาพูดกันในที่ประชุมนี้ประกาศให้รู้เรื่องกัน ทาง,งความเสตอมมันมีลองคิดดูสิถ้าไม่มีแม่ทีมาอยู่ด้วยใครจะเป็นแม่ครัวล่ะมาทำมาหารในฉันอยู่เนี่ยนั่นต้องคิดดูให้ละเอียดทีท่วนยิ้งอยู่วางวัดเพื่อนไปรับแม่ที เพราะว่าวัดเปนอยู่ใกล้บ้านเพื่อนบินธบาตชาวบ้านเ็ไปจังหันไม่ต้องอยุ่งกับโรงครัวแต่นี้เราอยู่ป่านี้ห่างไกลจากบ้านชาวบ้านก็มาจังหันไม่ไหวเขามีอะไรเขาก็ถวายอย่างทูกวันนี้แหละมันก็ไม่เพียงพอกันนะทำลองในชาวบ้านเขาถวายอาหารมา ต้องอาศัยโรงครัวเป็นส่วนใหญ่นี่แม่ครัวนะไม่ใช่น้อยนะทำอาหารนะมันง่ายเมื่อไร่นะการทำอาหารนะต้องคิดเห็นคุณของแม่ชีให้มากแล้วเกิดปฏิวัติปฏิพัตรักให้เข้า ด้วยอำนาจความสนิทสนมกันไปทางไม่ถูกต้องอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ไม่ได้เด้ต้องให้นึกทุกคนเนะ่ยทั้งทีทั้งพระทั้งเลนเรามาประพฤติพรหมจรรย์นนะ่ะมาทำตัวคนผู้เดียวอ่ะไม่ได้มุ่งหวังว่าจะมาเป็นคนคู่มาอยู่ในวัดวาอารามนะ่ะ ถ้าต้องการอย่างนั้นไม่ต้องมาบวชเยอะแยะไปหาเอาพุทธศาสนานะเป็นของสะอาดของบริสุทธิ์แต่มันจะบริสุทธิ์ได้ก็อยู่ที่คนแบบน,นี้นะแต่คำสอนนั้นดีอยู่แต่ถ้าคนไม่ปฏิบัติตามคนบนั้นก็ไม่บริสุทธิ์ มัอนยังสบ,งนะสบู่อย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นสบู่อยู่นั้นแ่ะถ้าคนไม่เอาไปถูกายมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันก็ทําความสะอาดแก่ร่างกายคนก็ไม่ได้คนไม่เอาไปถูพราทำคาสอนก็เหมือนกันถ้าอยู่แต่ตำราตำราถ้าคนไม่เรียนไม่จำและไม่นำเอาไปปฏิบัติตาม ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่คนเลยแต่พระธรรมก็เป็นของดีอยู่ยางนั้นน่ะเหมัอนอย่างทองธรรมธรรมชาติแม้จะจมอยู่ในดินในหินมันก็รักษาคุณภาพของมันไว้อยู่อย่างนั้นมีสีสดใสเรื่อมประพัดสอนอยู่อย่างนั้นแต่ไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ใดแต่เมื่อขุดค้นเอา จากดินจากหินมาแปรลรูปเป็นเครื่องประดับตกแต่งเข้าไปแล้วมันจึงเกิดมีคุณค่าขึ้นมาและทำคำสอนก็เช่นเดียวกันนั่นเนี่ยให้เข้าใจ mm hmm. เพราะฉะนั้นเรามีศรัทธากันทุกคนแล้วจึงได้มาบวชด,ดังนั้น เมื่อมีศรัทธาชนิดเราก็ตั้งใจทำจริงๆสํารวมตนจริงๆอย่าไปทำเล่นมันจำเป็นอย่างที่ว่านั่นแหละต้องให้เข้าใจไอ้ผู้หญิงเขาก็อยากพ้นทุกข์เหมือนกันไม่ใช่อยากพ้นทุกข์แต่ผู้ชาย เห็นว่าการอยู่ครองเรือนเป็นทุกข์เหมือนกันแลลวกับผู้ชายเห็นด้หนีมาบวชถ้าเราจะไม่รับผู้หญิงอย่างนี้มันก็เป็นการลำเอียงไม่ยุติธรรมอย่างนั้นต้องให้เข้าใจให้ถือว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหรือว่า เป็นสหธรรมมิกด้วยกัน mm hmm. แปลว,ว่าผู้ประพฤติทำปฏิบัติทำร่วมกันให้เข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่มาเป็นผู้รักผู้แค้นกันอย่างทางโลกของเขานั่นไม่ใช่ฮนบะ mm hmm. ทุกคนอย่าไปคิดอย่างนั้นมัน ผิดจุดประสงค์ของอุตสาหา mm hmm. เราต้องพร้อมใจกันประพฤติพรหมจชัย์ให้บริสุทธิ์บริม้วยดีสำรวมจิตใจรักษาจิตของตนอย่าให้ความยินดียินร้ายเข้าครอบคามเจริญอาสุภกรรมฐานบ่อยๆ mm hmm. ธรรมดาคนหนุ่มเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย <c oughs> พรอหนนมเนี่ยรักสวยรักงามอันนี้เป็นสัญชาติกีเลดมันติดตัวมาตั้งแต่อเน,นกชาตินูน่นมาวันนี้เมื่อมาชาตินี้เราบุญบาร,รมีแก่กล้าทรงให้เราเข้ามาบวชดต่อย่างนี้เราก็ตอ้องมาพิจารณาเห็นโทษของกีเลดเหล่านี้มันเต็มที่เลย แต่อย่างนั้นให้เข้าใจให้เตือนตอนเองว่าตนนั้นตกเป็นทาสของกิเลสราคะปัญหานี่มานับชาติไม่ถวนแล้วตั้งแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละมานะดูสิแต่สัตว์เดรัจฉานมันก็โม่เมาอยู่ในการมคคุณนั่นแหละ แต่เมื่อมันเที่ยวเกิดเที่ยวตายนานเข้านานเข้าอินทรีย์มันแก่กล้าเข้าไปมันก็ได้เกิดมาเป็นคนเอเกิดมาเป็นคนกับมามัวเมาอยู่ในคามของเก่านั่นแหละเป็นอย่างนั้นไอ้เที่ยวไปตกนรกเข้าคามคุณนี่ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่พบมาแล้วแต่เราเราลึกชาติหนหลังไม่ได้เฉยๆนี่แหละ ถ้าราลึกชาติหนหลังได้เราจะสังเวชสรุลใจตัวเองเนะี่ยเหมือนอย่างพระพุทธเจ้านะรพระอ,องค์ระลึกชาติหนหลังพระอ,องค์ได้พระอ,องค์ก็เคยไปตกนรกมาหลายชาติแล้วเหมือนกันนแต่ว่าพระพิทัตว์นั้นไม่ไปอเวจีอเวจีนั้นถือว่าเป็นนรกอันร้อนจัดแล้วก็มีอายุยืนนานมาก แต่พระโพธ,ธิสัตว์ไม,ไม,ไม่ไม่ไปตกในอเวจีมหานรกไปตกนรกที่ตื้นขึ้นมาผัวนั้นในตำราทางกล่าวว่าเช่นอุสุธะนรกอย่างนี้เดี๋ยวไม่นานก็พ้นไปได้เพราะว่าพระโพธ,ธิสัตว์ไม่ไม่ทำอนันตริยาคำห้าย่างไม่ฆ่าพ่อไม่ฆ่าแม่ ไม่ฆ่าพระอสานาไม่ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพะโลหิตให้หอ,อกขึ้นไปไม่ทำสงให้แตกจากกันนี่พระโพธิสัตว์ไม่ทำกรรมหนักห้าอย่างนี้แต่คนธรรมดาสามัญไม่แน่เมื่อลุกอำนาจแก่ความโกรธขึ้นมาจนลืมตัวไปอาจฆ่าพ่อฆ่าแม่เมื่อไรก็ได้ ฆ่าพระผู้ที่ท่านได้มักได้ผลแล้วก็มีโดยที่ไม่รู้ว่าท่านคนนั้นเป็นพระอาราหันต์ก็ไปฆ่าเข้าไปอย่างนี้ก็ไม่พ้นจากอนันตริยกรรมเลยไม่พ้นจากอเวจีมหานรกของโมนีถ้าไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแสดงไว้เลยเพราะพระองค์เห็นแจ้งแล้วจึงได้นำมาแสดงนี่เราต้องเชื่อพระปัญญาตัศรูของพระพุทธเจ้าเราได้ปฏิญ,ญาณตนเป็นสาวกของพระองค์แล้วคนผู้ที่มีปัญญาเชื่อพระปัญญาตัศรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ มันถึงไม่เบียดเบียบนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นกลัวาบาปกรรมมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในสงสารคนไม่เชื่อพระปัญญาศัตรูของพระเจ้านะั่นอยู่ในโลกอันนี้มันที่มันเบียดเบียนกันอยู่นะั่นทำลายล่างฐานชีวิตก็ดีทรัพย์สมบัติของกันและกันก็ดีหมู่เนี้ยมันรูนแต่มันไม่เชื่อคําสอนของพระองค์นะ ไม่เชื่อว่านารกมีจริงตมวนี่นะไม่เชื่อว่าเปรตมีจริงอะไรหมุนนี้มันไม่เชื่อ,องนั้นถ้ามันเชื่ออย่างนี้มันไม่ทําอ่ะผู้ใดเชื่อแล้วคนนั้นไม่ทําเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าศรัทธายาตรติโอคันผู้จับค้นจากโอคะเองแกงกันกันดาน ในวตาสงสารนี่ก็เพราะศรัทธาความเชื่ออัปมาเดนะอนนวังผู้จะข้ามห่วงมหนันโนกสงสารได้เพราะความไม่ประมาทนั่นนะความเชื่อเมื่อเราเชื่อวันรกมีจริงมันก็เว้นจากบาปห้าประการนั้นพูดกันตรงตรงนะ บุคคลจะไปนรกเพราะทำบาปห้าประการน,นั้นอย่างไรอย่างหนึ่งอย่างนี้นรกนั้นพระองค์เปรียบเหมือนอย่างห่วงน้ำในมหาสมุทรทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ลึกด้วยผู้ดใดตกลงไปนั้นแล้วอยากที่จะรอดได้ตกลงไปในห่วงมหาสมุทรนั้นแล้วอันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ ถ้าผูใ้ใดได้ตกลงไปสู่นรกแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะพ้นทุกข์ได้ง่ายเมื่อไรอ่ะพนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนานแสนนานอายุของสันนรกยืนกว่าอายุของเทวดาบนสวรรค์นี่ว่าตามตำรานะเท่าตัวนู่นเย่ยเช่นอย่างสวรรค์ท่านดาวดิงอายุ ยืนพันปีทิพย์อย่างอายุสัตวลล์นรกชั้นเพียงอุทสุดทลลันรกหมูนีอายุสองพันปีทิพนุ่นได้สวยทุกขทนทรมานอยู่ถ้ามันไม่มีจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้นำไม่ไมาได้ทรงแสดงไว้เลย เรื่องหมดนี้เราต้องเชื่อคนที่ไม่ทํำบาปไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่นี่ก็เพราะเชื่ออย่างว่านั่นนะเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระปัญญาศัสรู้ของพระองค์ถ้าใครไม่เชื่ออย่างนี้แล้วไม่ฟังมันทำบาปเบียดเบียนกันเป็ยงนั้นแลวบรรดาความทุกข์ทั้งหลายนั้น จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็มีให้เห็นอยู่ชัดัดแล้วในปัจจุบันนี้แหละเช่นความแก่ชรา,ามูนี่นะมันก็ปรากฏชัดอยู่แล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นอยู่นานปีนานเดือนไปร่างกายก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆไปแต่ก่อนไม่ได้ถือไม่เท้าเลยนั่นต่อไปแล้วก็ร่างกายมันอ่อนแอลงไป ถ้าไม่ถือไม่เท้าช่วยเดี๋ยวก็หกล้มลงไปเกิดอมาตขึ้นมาแล้วยิ่งทรมานใหญ่โตมันก็ค่อยสุดโทรไม่เห็นไปอย่างนั้นแหละร่างกายอันนี้แต่คนส่วนมากวันหลงมันเมาแล้วไม่ได้พิจารณาเลยถึงไม่เกิดความสังเวชสลดใจเบื่อหน่าย ผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อโตฮีนาของหมู่นี้แหละอย่าไปเข้าใจอย่างอื่นเมื่อพิจารณาถึงความแก่ความเจ็บป่วยไขย้เป็นอารมณ์อยู่เสมออย่างนี้มันจะเกิดนิพพิภาคมเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายอันนี้เอาผู้ที่ไม่เจ็บไม่ไข้แล้ว จะให้พิจารณาอย่างไรอ่ะไม่เจ็บไม่ไข้ก็ลองลองอย่ารับประทานอาหารสักวันหนึ่งลองดูอ่ะมันจะเป็นไข้ไหมนั่นไม่รับประทานอาหารสักวันหนึ่งสองวันนะเราจะเห็นความไขหนะเราจะรู้เลยว่าร่างกายนี้มีโรคไข้อะไรนั่นโรคแห่งความหิวอ่ะนั่นหละ ตนี้ที่มันไม่มีโรคไข้อะไรเบียดเบียนก่อนก็เพราะว่ามีอาหารหลเลี้ยงมันอยู่ทุกวันทุกวันนะ่ะมันก็จึงประทังอยู่ได้แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังค่อยสุดโทมไปทีละน้อยละน้อยโดยที่เจ้าตัวไม่รู้หรอกนอนจนว่าควันหลุดผมงอก โน่นนถึงรู้ว่าถ้เป็นคนแก่บางคนนะ่ะมันเป็นตามัวหูอื้อไปโน่นเวลาตายังใสสว่างหูก็ไดงยินอะไรชัดอยู่อย่างนี้ฟันก็ยังดีไม่รุดไม่รอนนี่เข้าใจว่าตนยังไม่แก่ยังไม่มีโครคภัยอะไรเบียดเบียน มาที่แท้โรคใครนยะมันเบียดปลี่ยนอยู่ทุกวันนะโรคแห่งความมีอุ้เข้ากระหายน้ำโรคอยากกลับจากนอนโรคอยากเปลี่ยนอิริยาบถนั่งนานก็ไม่ไหวต้องลุกไปเดินเดินนานก็ไม่ไหวยืนนานก็ไม่ไหวนอนนานเกินไปก็ไม่ไหวเนี่ย ลองดูสิร่างกายอันนี้ยมันเที่ยงมันยังยืนเมื่อไหร่แล้วต้องได้เปลี่ยนอริยบทอันนี้อยู่เรื่อยไปไยังพอประทังอยู่ได้แต่ถ้าเราลองนอนอย่างเดียวลองดูที่ไม่ต้องทำอะไรแน่นอนคนนั้นเนี่ยเอาไปเอามาก็ไปไหนไม่ได้แล้วานอนอยู่อย่างเดียวนะ ร่างกายอัน,นี้ทุดทรมไปหมดไม่อมีทางที่มันจะแข็งแรงอยู่ได้ที่มันแข็งแรงอยู่ได้เนี่เพราะว่าลุกไปลุกมาทำโน้นทำนี้อะไรอยู่อย่างนั้นนั่งบ้างนอนบ้างยืนบ้างเดินบ้างเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เนี่ยจึงคัพอประทังอยู่ได้ ถ้าจะอุปมาแล้วก็เหมือนรถเหมือนละเรือนั่นหละเครื่องรถเครื่องเรือโมนี่ถ้าเก็บไว้เฉยๆไม่ใช้นานไปเนี่ยสนิมจับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยต้องเลยล้างเครื่องซะก่อนให้สะอาดปัดเสจากสนิมอะไรตัวอะไรแล้วนะ่นใส่น้ำมันหล่อรื่นเข้าไป สตาร์ทเข้าไปมันยังติดให้ได้อย่างนั้นรถลาเนี่ยจึงจะเป็นต้องใช่อยู่เรื่อยไปมีน้ำมันหล่อลื่นเลี้ยงมันไว้อยู่นั้นมันก็จึงไปมีกำลังวิ่งไปได้บรรทุกสิ่งของต่างๆไปได้ร่างกายคนเรานี่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละใน อามาทาันยังเรียกว่าสริระยนนะเครื่องยนต์คือสรีระร่างกายอันนี้เปรียบเหมือนกับเครื่องยนต์กลไกลแล้วเราพิจารณาดูอย่างนี้แหละเสมอเสมอไปออเอายังนมเนี่ยก็อย่างที่ว่ามาแล้ว,ลวนั่นแหละ นุมก็จริงอยู่นะนานไปมันก็แก่มันจะมีอะไรอ่ะไม่ใช่มันจะนมอย่างนี้นี่อยู่เรื่อยไปไม่มีทานะ่านในเวลานี้ไม่เจ็บป่วยไข้แต่ต่อไปนะมันต้องเจ็บไม่ไม่ค้งเลยก็ค้งหนึ่งเลยมันต้องมีคนเราถ้าไม่เจ็บป่วยไข้ก็ไม่ตาย ก่อนจะตายมันต้องเจ็บลงด้วยโรคไัยอย่างนด้นอย่างหนึง่งต่าพี่จาให้มันลึกซึ้งลงไปแล้วความสำคัญเราเป็นคนหนุ่มนั้นมันจะหายไปมันจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นว่าร่างกายสังขารี้เมื่อมันเกิดขึ้นเบื้องต้นแล้วมันก็แปลผันไปใน่่มกลาง แต่กลับในที่สุดม,มันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยความจริงของร่างกายมีเท่านี้ดังนั้นไม่ควรที่จะไปหลงไหลมัวเมาอะไรนักหนาควรฝึกจิตใจของตันี้ให้มันหลุดมันพ้นไปจากความยึดความถือในรูปในนามอันเนี่ย อาศัยการฝึกฝึกทีแรกก็อย่างที่ระเบียบมีอยู่ฝึกทำใจให้สงบให้นิ่งควบคุมจิตให้อยู่ในอำนาจของตัวได้บอกว่าอย่าคิดมันก็ไม่คิดอย่างนี้นะหยุดคิดมันก็หยุดคิดลงได้มเมื่อฝึกจิตให้สงบลงได้อย่างว่านี่นะก็ฝึกให้เป็นคิด พิจารณาความจริงของชีวิตนี่เห็นตามเป็นจริงเมื่อมันเห็นด้วยปัญญาแล้วมันจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเมื่อหน่ายสิมองดูสิ่งไหนส่วนไหนของร่างกายก็มีแต่ของไม่เที่ยงต้องเยียวยาต้องฝนปือมันอยู่อย่างนั้นตลอดไปเป็นาง มันหนึงพออยู่ได้ถ้าขาดการพร้นเปือ่ออุปธรรมบำลงแล้วอยู่ไม่ได้เลยต้องแตกต้องทำลายลงนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันคิดจ,จารณาลงไปให้มันเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพนี่แหละเป็นทางหลุดพ้นจากทุกไปในสงสารขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมหากข้อธรรมนี้ให้แสงสว่างแก่ใจคุณอย่าลืมกดติดตามช่องทำให้ดูและกดกระดิ่งเพื่อรับฟังธรรมดีๆทุกวันกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อข้อคิดดีๆให้กับคนที่คุณรัก